Beauty Expert Plus
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Beauty Expert กันแล้วนะคะคุณผู้ชมคะเราได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของวิตามินกันไปอย่างที่เรียกว่าหลายๆคนเข้าใจแล้วนะคะว่าร่างกายของเราเนี่ยควรจะต้องรับวิตามินไหมอย่างไรให้ประโยชน์ขนาดไหนนะคะแล้วก็ ต่อไปเนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวของการบำรุงผิวพรรณกันเลยทีเดียวค่ะเอ่อคุณผู้ชมหลายๆคนก็คงจะต้องบำรุงผิวพรรณกันเยอะแยะมากมายเลยเนาะบำรุงผมนะบำรุง ใบหน้านะบำรุง body บำรุง hand cream บำรุงเท้าอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะเยอะแยะหลายกระปุกเลยเป็นยังไงวันนี้เดี๋ยวเราลองคิดดูสิครับว่าเพียงแค่หนึ่งกระปุกเท่านั้นนะฮะสามารถที่จะแบบว่าตอบโจทย์ของคุณได้หมดเลยที่ไม่ต้องมีมากมายขนาดนั้นวันนี้เนี่ยนะคะเรามีเภสัชกรนะคะมาพูดคุยกับเรานะคะเป็นผู้บริหารบริษัทนิรมิต พลัสนะคะผู้นำเข้า Egyptian Magic Cream ค่ะอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะคะคุณ อรวรรณเกิดอินสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะเรียกได้ว่าเป็นเป็นเนื้อเป็นเป็นครีมนี่ยังไงคะมันสามารถที่จะใช้ได้โดยที่เราไม่ต้องแยกประเภทเลยเหรออย่างเช่น Face Night Day Eye Cream
อืม
เอ่อเดี๋ยวโลชั่นทาผิว
โลชั่น ครีมใช่ค่ะ
เอ่อ lip balm
ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวนะมีเยอะนะเอ่อ
ใส่ผมเออ
hair treatment อือฮึ
ค่ะ
hand cream เอ
เออ่
อมีนะมีนะมีนะ
ค่ะ
มีครีมแล้วข้อส่งข้อศอกหัวเข่าเอ่อ foot cream อะไรเงี้
ข้อศอกฟุตครีมด้วย ค่ะ
ใช่ค่ะเขาปกติคือคนทั่วไปก็จะมีครีมแบบเฉพาะส่วนเยอะมากใช่ไหมคะ
ยเหรอมัน ถูก มี
ค่ะ
ตั้งแต่แบบ
ขอบอกเลยว่า
เหมือนกัน
เกินประมาณเป็นสิบชนิด
ดิฉันดิฉัน ถูก
ค่ะ ก็คือแต่ว่าตัว Egyptian Magic Cream อันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นครีมที่เป็นเรียกว่าเป็น all purpose skin cream ก็คือใช้ได้ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าจริงๆ ก็คือเอ่อเป็นครีมที่เน้นในเรื่องของการบำรุงให้ความชุ่มชื้นกับผิวเป็นหลัก
อืม ฮะ
คือใช้ได้กับหน้าตัวจุดแห้งกร้านที่ต้องการการบำรุง
อืม ค่ะ
อืม
อ่าอาจจะใช้เป็นแบบครีมใต้ตาใช้เป็นลิปบาล์มหรือใช้เป็น hand cream หรือว่า
neck คง neck cream ได้หมดหมดเลย
ได้หมดค่ะก็คือเนื่องจากว่าเป็นส่วนผสมที่เป็นธรรมชาติ
เด็ดมาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เห
ค่ะ
คือก็สามารถเอ่อใช้ได้ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าได้เลย
รอฮะ อ
อ๋
ก็คือนอกจากนั้น
ืม
อ
คือยังใช้สำหรับเอ่อบำรุงส่วนปลายผมได้ด้วยเหมือนกันกรณีที่แบบป้องกันผมแตกปลายหรืออะไรได้หมดค่ะ
ค่ะโอ้เรียกว่าศีรษะจรดปลายเท้าจริงๆ
อืม เออ
ก็คืออันนี้ก็
เลย
ครีมนี้
คือจะเป็น
เออ
ตัวสารพัดประโยชน์ที่แบบเอ่อคุณไม่ต้องพกครีมหลายกระปุกในการไปไหนหรือว่าแบบอยู่ที่
ก็นั่นน่ะดิ
ค่ะ
บ้านก็คือมีกระปุกเดียวสามารถใช้ได้ตั้งแต่แบบเอาอยู่ได้ตั้งแต่แบบ
นั่นน่ะดิ เออมันตอบ
เส้นผมจด
อ
โจทย์ได้หมดเลยอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ
ืม
ถามนิดนึงนะมันมาจากไหนฮะ
เอ่อที่ที่ใช้ชื่อ Egyptian Magic Cream อันนี้ต้องต้องขอเท้าความเรื่อง story เขานิดนึงคือว่า
ค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าส่วนประกอบเขาเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาใช้ภูมิปัญญาของ ชาวอียิปต์โบราณที่ในสมัยก่อนที่อียิปต์เนี่ยคือเขาก็ใช้พวกสารธรรมชาติที่หาได้ในในในธรรมชาติเนี่ยมาบำรุงผิวตัวเอง
อืม ใช่
ค่ะ
อย่างก็คืออาสูตรลับอันนี้คือจะเป็นลักษณะที่เป็นสูตรลับที่ว่ากันว่าพระนางคลีโอพัตราก็ใช้เหมือนกันก็คือจะเป็นพวก
อื
อืม
แบบสารสารประกอบจากรังผึ้งเช่นพวก
ม ค่ะ
นมผึ้งน้ำผึ้ง Royal Jelly หรือว่า Propolis ก็คือมามาเป็นส่วนประกอบหลักของครีมตัวนี้แล้วก็เลยใช้ชื่อว่า
ค่ะ
Egyptian Magic Cream แต่ว่าคือแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ ค่ะแต่ได้ข่าวว่าเอ่อแบรนด์นี้คือนอกจากเอ่อผลิตที่สหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะ แต่ว่าโด่งดังไปทั่วโลกเลยหลายๆประเทศที่แบบนิยมใช้กัน
ใช่ค่ะคือครีมตัวนี้คือจริงๆแล้วมันมีวางขายมามามากกว่า ยี่สิบ ปีทั่วโลกแล้วคือ
ฮะ
ค่ะ
คือบริษัทที่ผู้ผลิตเนี่ยอยู่ที่อเมริกา แต่ว่าคือมีการขยายตัวขายไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก คือมีพวกดาราดังๆระดับฮอลลีวูดหรือว่าเอ่อพวก
อือฮึ
makeup artist ก็คือแนะนำให้แบบดาราต่างๆใช้ ก็คือเป็น
ฮะฮะ
ค่ะ
ที่โด่งดังแล้วก็แพร่หลายในในทั่วโลกค่ะหลายๆ
อื
อ๋อ
ประเทศ
ม
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยครีม Egyptian Magic Cream เนี่ยมันสามารถที่จะตอบโจทย์ได้อย่างอย่างสมมุติว่าเวลาผิวตัวกับผิวหน้าเนี่ยบางทีเนี่ยเอ่อปัญหามันเกิดขึ้นมาไม่เหมือนกันเนี่ยมันสามารถแบบตอบโจทย์ได้ทั้งสองเลยอย่างบางครั้งเนี่ยอย่างเวลาเราไปเราเราเราไปต่างประเทศอากาศแห้งๆเนี่ยมันก็จะมีส่วนบริเวณเอ่อใบหน้าที่แบบว่าแห้งเป็นขุยอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือจะจะจะช่วยได้เยอะเพราะว่าอย่างลูกค้าหลายๆท่านที่ที่เคยใช้หรือว่าอย่างคนที่เป็นดังๆเนี่ยเขาใช้เขาก็บอกว่าใช้สำหรับการเดินทางเนี่ย
ค่ะ
work มากเพราะว่าคือกระปุกเดียวสามารถพกได้โดยที่ไม่ต้องแบบมีห้าอย่างสิบอย่างในกระเป๋าก็คือสามารถแบบ
อืม
อืม
เนื่องจากว่าเนื้อครีมเนี่ยจะเป็นเนื้อ balm ที่เข้มข้นก็คือสามารถโอบอุ้มแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้เป็นอย่างดีก็คือมันจะ
ค่ะ
อืม
สามารถช่วยบำรุงบริเวณที่จุดที่เป็นแห้งกร้าน
อือฮ
คือไม่ว่าจะเป็นตามแบบปีกจมูก
ึ
อื
ร่องปากหรืออะไรที่แบบว่าเวลาเจออากาศแห้งๆเรามักจะแบบแห้งเป็นขุยได้ดี
มๆ อืม เมื่อเข้มข้นขนาดนี้เนี่ยอ
ค่ะ
ค่ะ
ย่างบริเวณรอบดวงตาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยนะครับก็มีริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยมันตอบโจทย์ได้ไหมในเกี่ยวกับเรื่องของริ้วรอยแล้วก็มันเป็นบริเวณที่บอบบางด้วย
ใช่ค่ะเนื่องจากว่ามันเป็นส่วนผสมธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อล้วนๆคือไม่ได้มีการแต่งสีแต่งกลิ่นหรือว่าใส่สารกันเสียใดๆคือ
อืม
ค่ะ
โอกาสที่จะแพ้หรืออุดตันรูขุมขนเนี่ยมันก็จะน้อยมากหรือว่าแทบไม่มีเลย
อื มอืม
คือคนส่วนใหญ่ที่ใช้ก็คือใช้สามารถแบบบำรุงเป็นครีมบำรุงใต้ตาเนื่องจากว่าเอ่อบริเวณบริเวณที่มีความแห้งกร้านหรือขาดความชุ่มชื้นเนี่ยผิวมันก็จะเริ่มแบบเอ่อเซลล์ผิวมันก็จะไม่เต่งตึงมัน
ค่ะ
ครับ
อือฮ
ก็จะเริ่มมีริ้วรอยเกิดขึ้นแต่ว่าถ้า
ึ
อืม
เกิดว่าเราบำรุงผิวอยู่สม่ำเสมอหรือว่าเอ่อบริเวณที่มีจุดแห้งกร้านเนี่ยเราใช้ครีมตัวนี้ลงไปปุ๊บมันก็จะช่วยทำให้แบบ เซลล์ผิวเนี่ยมีการอบอุ้มน้ำได้ดีขึ้นเซลล์ผิวก็จะเปล่งปลั่งแล้วคือริ้วรอยมันก็จะแลดูที่จางลง
ค่ะ
อ
ได้ค่ะ
อ๋อ อย่างงี้คนที่มีผิวแพ้ง่ายหรือว่าผิวที่เอ่อเป็นสิวอุดตันง่ายอันนี้สบายใจได้เลย
ืม
ใช่ค่ะ
คือใช้ได้เพราะว่า
ใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้
อืม
ค่ะ
มีส่วนประกอบที่เป็นเคมี
ใช่ค่ะก็คือ
อืม
อืม
ไม่มีสารกันเสียไม่มีการแต่งสีแต่งกลิ่นแต่ว่าคือกลิ่นมันก็จะเป็นกลิ่นธรรมชาติที่เป็นกลิ่นของน้ำผึ้ง
ค่ะ
อ
อ๋
อ่อนๆค่ะ
า ผมแห้งล่ะ
อ ค่ะ เออใช้ได้ไหมคะ
แตกปลายกรอบอย่างเงี้ย
ใช้ได้ค่ะก็คือแบบว่า
หมัก
เอ่ ใช้หมักปลายผมเน้นที่เป็นปลายผมนะคะก็คือแบบว่าใช้ครีมเนี่ยคือใช้ปริมาณแค่นิดเดียวคือเราจะแนะนำให้ลูกค้าให้ใช้แค่แบบตักขึ้นมาแค่ปริมาณเม็ดถั่วเขียวแล้วก็คือทิปก็คือต้องควรจะให้
ค่ะ
warm ในฝ่ามือให้เป็น oil ก่อนเพื่อให้มีการซึมซาบได้ดีได้ดีขึ้นแล้วก็อาจจะลูบที่ปลายผมให้แบบว่าซึมซาบแล้วคือจะหมักทิ้งไว้เลยก็ได้หรือว่าตอนกลางคืนก่อนนอนทาทิ้งไว้แล้วตื่นตื่นเช้ามาแล้วก็สระออกมันก็จะ
อือหือ ค่ะ
อืม
ค่ะ
เป็นแบบลักษณะที่ผมก็มันจะมันจะไม่แห้งแตกปลาย
เนื้อครีมเนื้อครีมมันจะเหนียวมากเลยสินะ
อืม มันมันเป็นยังไงอะคะเนื้อครีมอะค่ะ
คือมันจะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างเข้มข้นเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวเปิดเนื้อครีมให้ดูมันจะเป็นลักษณะเป็น balm
อ๋อเป็น
เป็น
โอ้
บาล์มเป็นแว็กซ์เหมือน
balm แบบนี้
เข้มข้นมาก
แว็กซ์เลย
ใช่ใช่
อืม
อื
มันจะเข้มข้นมากเป็น
อืม
ม
เนื้อเป็นเนื้อ balm คือคือที่ที่ทำเป็นเนื้อ balm ที่ที่ทางผู้ผู้ผลิตเขาเป็นเนื้อ balm เพราะว่าคือเนื้อที่เป็นลักษณะ balm เนี่ยมันจะให้ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็เก็บกักน้ำได้มากกว่าเนื้อครีมหรือว่าที่เป็นเนื้อเจลทั่วๆไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อ๋
อืม
ปริมาณที่ใช้ก็คือจะใช้แค่แบบนิดเดียวเม็ดถั่ว
อ
ฮะ
ค่ะ
เขียว
ค่ะขอลอง
ขอลองได้ไหมฮะ
ขออนุญาตเราให้ทางที่มาลองนะคะคือแค่นี้ค่ะ
เทส อือหือ อ๋อนิดเดียวจริง
ตักมาแค่นี้แค่นี้คือขอเป็นฝ่ามือ
แค่นี้
ๆอ่า
ค่ะ
ต้องฝ่ามือ
ฮะค่ะ
เม็ดถั่วเขียวนิดเดียวแล้วก็คือ
เม็ดถั่วเขียวขนาดนี้ใช้ได้เอ่อ
ทั้งใบหน้าค่ะ
ทั้งใบหน้าก็ได้
เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
ก็คือ
นิดเดียว
แล้วก็
warm
จริง
warm
warm ให้เป็น oil บนฝ่ามือค่ะเพื่อให้เกิด
ๆค่ะ
โอ๊ยเป็น oil เลยอ่ะ
เกิดการซึมซาบได้ดี
เออจริงด้วยอ่ะ
นี่คือ oil เลยนะ เนี่ยเออ
เป็น oil จริง
ค่ะแล้วก็คือสามารถแตะกดบริเวณที่แบบเราต้องการการบำรุงไม่ว่าจะเป็นใบหน้าคือถ้าเม็ดถั่วเขียวนี่คือทั้งใบหน้าได้หมดเลยถ้าเกิดว่า
อืม
ๆค่ะ
เป็นตามตัวหรือแบบข้อศอกหัวเข่าก็คืออาจจะใช้ปริมาณที่แบบเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เยอะกว่านี้หน่อยอ๋อ
นี่คือน้อยมากแต่ว่า
เข้มข้นสุดๆถูกค่ะ
rich มากเลยอ่ะ นี่ส้นเท้าแตกนะ
ได้หมดค่ะ
โอ้โหนี่ท่าทางจะช่วยได้แบบว่าที่สุดของที่สุดเลยนะเพราะว่ามันมัน
หอมดี
rich ได้ขนาดเนี้ยนะ
อืมแล้วกลิ่นก็เป็นกลิ่นแบบว่าธรรมชาติมัน
เออ ไม่เห็นมีกลิ่นเลย
คือมันมันมีกลิ่นแบบคือ
เหมือนแว็กซ์
อันอันนี้นกเรียกของนกเองนะคะพี่มาเออใช่คือมันเป็นเหมือนแบบว่าจากธรรมชาติไม่ไม่ได้เป็นแบบกลิ่นนกทาคอกับแขนเมื่อกี้ค่ะ
กลิ่นแว็กซ์อะ หนูหนูทาอะไร พี่ขอทาตรงขอโทษนะ
ได้ค่ะ
ตายดิฉันชอบมากเลยอ่ะ
ค่ะ มันชุ่มชื้นทันทีเลย
ดิฉันเป็นคนชอบดูแลเท้าอ่ะ
อือหือ
แปลกไหมเพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าเท้าเป็นส่วนที่แตกเยอะแล้วก็คือคนบางทีดูแลทั้งตัวตั้งแต่หน้าลำตัวแต่ว่าบางทีเท้าไม่ค่อยได้ดูแล
อืม
อืม
กัน
เพราะว่าอะไรรู้ไหมดิฉันเป็นคนที่ดูแลในส่วนที่คนอื่นเขาไม่ดูแล
อืม <laughs> ถึงได้เป็นแบบนี้ <laughs> ถึงได้
อืมเพราะดิฉันต้องการสวยทุกซอกมุมทุกจุดที่อยู่ในร่างกายของตัวดิฉันเอง
สวยศีรษะจะจดเท้าอย่างนี้อืมถูกค่ะ เออก็ถือว่า
เออดิฉันให้เวลากับส่วนบริเวณตรงนี้เยอะมากเลยจะบอก
อือหือค่ะ
เออนี่เด็ดมากเลย
คือถึงแม้ว่าครีมมันจะดูเข้มข้นมากแต่ว่าถ้าเกิดเรา
เนาะใช้ได้ทุกทุกส่วนจริงๆค่ะ
warm เป็น oil ปุ๊บแล้วเราทาลงไปเนี่ยทิ้งมาสักพักหนึ่งมันจะซึม
มันจะซึม
ฮะ
มันจะซึมคือมันจะไม่ได้แบบว่าแบบ
ถูก
เป็นเป็นน้ำมันแฉะๆ
ทิ้งใช่
อื
อยู่กับร่าง
ค่ะ
มอืมค่ะ
ของเราอย่างนี้เนาะ เออเลิศ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าในในลูกค้าที่แบบไม่ได้ผิวแห้งจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะแนะนำให้ใช้เป็นก่อนนอน
ฮะฮะ
ค่ะ
อ่าอ่ะ
นอกจากเพราะว่าแค่วันละครั้งก็เพียงพอค่ะ
แล้วผิวมันทำไงล่ะ
นั่นน่ะสิคะ
มีเละกันไปหมดเลยเนี่ย
คือคือมีลูกค้าหลายท่านที่เป็นผิวมันเหมือนกันคือเขาก็แบบอยากจะใช้แต่ว่าคือเอ่อเสียงตอบรับจากลูกค้าเหมือนกันก็บอกว่าคือจริงๆแล้วผิวมันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเอ่อใช้ตัวนี้แล้วมันจะทำให้ผิวมันมากขึ้นมันจะจริงๆแล้ว
ฮะ
อืม
มันจะช่วยแบบทำให้สร้าง balance สมดุลของผิวได้ดีคือ
ค่ะ
ร่างกายในผิวก็จะไม่ได้ผลิตน้ำมันออกมามากเกินไปอะค่ะมันก็จะช่วยในลักษณะที่แบบ
อ๋อ
สร้างความสมดุลให้ผิวเพิ่มขึ้น
ค่ะแต่นกเชื่อว่าถึงแม้ว่าอย่างบางคนอย่างนกอย่างเงี้ยค่ะเป็นผิวผสมผิวมันด้วยแล้วก็เอ่อมีส่วนของผิวที่เป็นผิวธรรมดาผิวแห้งด้วย
ฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยจะมีปัญหาจุดต่างๆไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
บางคนข้อศอกด้านหัวเข่าอีกนะคะปัญหาเส้นผมแตกปลายอันนี้คือแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ทั้ง ทั้งศีรษะจรดปลายเท้าเราสามารถใช้ได้ไม่ใช่เฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่ง
ใช่ เพราะแต่ละคนก็คือมีจุดที่ตัวเองต้องการบำรุงไม่เหมือนกันอาจจะ
อืม
ฮะ
แบบเป็นแก้มแห้งแต่ว่าจมูกมัน
ใช่ใช่
T-zone หรือว่าตัวแบบข้อศอกหัวเข่าแห้งกร้านหรือตามตัวท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกค่ะ อืมอันนี้เรียกว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยค่ะ
มันมีอะไรอยู่ในนี้มั่งอะคะมันถึงสามารถที่จะใช้ได้แบบว่าทั่วร่างและทั้งตัว
ค่ะ คืออย่างที่เรียนให้พี่มาทราบคือมันไม่มีการใส่สารเคมีพวกเป็นสารแต่งสีแต่งกลิ่นจะเป็นส่วน
ค่ะ
ฮะ
ประกอบพวกแบบเอ่อมาจากพวกน้ำผึ้งนมผึ้ง Royal Jelly Bee
อือ
อืม
Propolis
หือ
ที่เป็นลักษณะของเป็นอาหารผิวชั้นดีที่ได้จากธรรมชาติทั้งหมดแล้วก็มีของ
ค่ะ
Bee Wax แล้วก็ Olive Oil
อื
ค่ะเป็นส่วนประกอบ
ซื้อได้ที่ไหน
ม
อันนี้คือทางบริษัท
<laughs> สนใจ
<laughs>
เรานำ
มากเออ
อันเนี้ย
เข้ามาจาก
มีขายที่ไหนบ้าง
อเมริกาตั้งแต่ประมาณช่วงกลางปีที่แล้ว ตอนนี้ก็คือ
อ๋อ
ค่ะ
มีการ
เหรอฮะ
วางขายในร้านวัตสันทั่วประเทศค่ะ
อ๋อ
อ๋
ก็คือ
โอเคง่าย
สะดวกทาง
อ
มาก
ลูกค้าในต่างจังหวัดแล้วก็ในกรุงเทพด้วย
โอเค อ่าจำชื่อง่ายๆ
ค่ะอืมไปหาซื้อกันได้
Egyptian Magic Cream แค่นั้นเองนะแล้วก็รูปแบบของกระปุกก็จำง่ายดีด้วยเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ในลักษณะแบบ
แล้วค่ะ
ก็จะมีลักษณะคือบริษัทผู้ผลิตเขาก็คือผลิตชิ้นนี้ชิ้นเดียวตลอดระยะเวลา
นี้นะ
ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา คือไม่มีการแบบว่า
อืม ปรับเปลี่ยน
แตกลายไปทำเป็นอย่างอื่นเลยเขาก็มั่นใจว่า
อืม
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือมันตอบโจทย์ลูกค้าได้ตั้งแต่แบบศีรษะจรดปลายเท้าค่ะ
ค่ะ ผลิตตัวเดียวเลยบริษัทเขามีตัวเดียวเลยที่ทำ
เออ
ใช่ค่ะ
ขายทั่วโลกเลย
ขายออกมาโอ้เลิศนะนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
แล้วก็คนก็ชอบนิยมใช้กันแล้วตอนนี้เห็นว่าในอินเทอร์เน็ตพูดถึงกันแบบเยอะมากเลยกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะพี่มา
เยอะมากเลย อ่าโอเคละค่ะตอนนี้ง่ายแล้วนะคะเราก็มีอยู่ที่ในวัตสันแล้วทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือครีมที่มหัศจรรย์มากๆเพียงหนึ่งกระปุกเท่านั้นคุณก็สามารถที่จะดูแลบำรุงได้ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าต้องขอบอกว่าเนื้อครีมเข้มข้นเอ่อตอบโจทย์กับปัญหาของคุณนะทุกจุดทุกปัญหาที่มีอยู่บนเรือนร่างของคุณได้เป็นอย่างดีได้คำตอบแล้วรีบไปที่วัตสันด่วนเดี๋ยวจะไปด้วย
ค่ะนะ
สักหนึ่งกระปุกถ้าท่านจะอยู่นานนะหนึ่งกระปุกอะ
ค่ะ ใช่ใช่
ใช่
เออ
นิดเดียว
ค่ะใช้
แค่เม็ดถั่วเขียวอะ
เอง
ใช้ได้นานมากค่ะ
อ่ะแม่เจ้าออกมาเป็น oily ขนาดนี้
<chuckles>
เอาละค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้
ค่ะ ขอบคุณมากค่
ขอบคุณมากค่
ค่
ะค่ะและ
ะ
ะ
ถ้าคนไหนสนใจนะคะเข้าไปดูใน Facebook ก็ได้ไปติดตามความเคลื่อนไหวนี่ค่ะตามนี้เลยนะคะทางเว็บไซต์ค่ะ
มีไหม
ดับเบิลยู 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 ดอท egyptian magic thailand ดอท คอม ค่ะหรือว่า Facebook search หาคำว่าเมเอ่อเม
เอาเอาให้แน่
ขออภัยค่ะ search หาคำว่า Egyptian Magic เช่นเดียวกันนะคะ ลองเข้าไปดูค่ะ
อืม โอเคค่ะวันนี้นะคะก่อนลาจากกันค่ะ
ค่ะต้องขอบคุณคุณสอางเขามาร์ครองเท้าวินชี่และนิตยสารความงามฉบับต่างๆที่เอื้อเฟื้อข้อมูลให้กับรายการด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Beauty Expert Plus
Health Plus Channel.